เดี๋ยวเพื่อนเขาลุ้นนะ เพื่อนเขาลุ้นพอ เออ
แล้วน้องโซน โอ้โห
อ้าวเก่งมากลูก เก่งมากครับ
โอ้ยไม่เสียว
ลุ้นอืมได้เดี๋ยว
ไม่ได้ปะอ๋ออันใหม่อันใหม่
โอ้โห โอเค โอเค ผลงานของเขา โอ้ยผลงานความตั้งใจ
ว้าว อันนี้
Little Red Riding Hood in English at Imagineer Town Hall on the second floor. Any and all interested parents and children are invited to join us.
เบาๆนะ
See you there!
โอ้ยตื่นเต้นจังเลย
No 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 ลูก อยากเล่นด้วย
พอแบ่งพี่เขาได้ไหมพี่หรือน้อง
อ่ะช่วยกันอ่ะช่วยกันพี่อยากเล่นด้วยอ่ะ
นี่
เราช่วยกันช่วยกันอ่ะช่วยกัน
ช่วยช่วยเขาสิ
มีเพื่อนแล้ว กูดอ๋อกูดอีกด้วยใช่ ปล่อยปล่อยเดี๋ยวพอทำ เขาบอกเพื่อนว่าปล่อยปล่อยเดี๋ยวพอทำ